เอ้ามาเบิ่งการขุดหนูมาดินี่กำลังเอาอยู่บุกเบิกโผพนขุดหนูกระไรหอยเห็นมอ้ยเฮ้ยดิมันเอาหอยเขามากินโอรายังมีแทนกินซ้ำเอ้าเอ้าเต้มเตอร์เต็มเด้อร์ไม่ค้อนกับถืออยู่ทางนี้กันแบะไม่ค้อนอยู่พี่น้องเลยวัวคิดค้อนด้หมวก หมาก็ผ่านทได้นอนอยู่หมาก็ได้ทารัดหนูหนูออกมาห้ามโหนี่ก็มีเห็นแล้วนน่้นมาผ่านได้นี่ได้มาผ่านได้เออนอนซื้หนูกระดองห้ามโหก็มีหูวจักฮะมาผ่านปุ๊บปุ๊บได้ได้ได้เคยละเคยละเห็นหางมาแล้วพี่น้องเอ้ยหางหมาได้หางมาลงเอานไง Tell me chắp phôi chắp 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 phơi chắp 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 đấy, chắp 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 ch ch chắp ch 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 chắp chắp ch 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 ท่านแล้วบ้านท่านโตมาแล้วยืดเติมไปได้ยี่สามโลชิลือบ่านว้ามันควัดไปเลยเลย,เลยนะทีมันนะควัดนะทีมันอัดนะควัดยุนเป็นไรนมันขมังมันไปยุ่นเลยนะมันหลายตูวมันเสมอขี้กันนี่ chấp hoàng lên chấp hàng lên chấp ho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 àng chấp hoàng đấy, chấp hoàng chấp hoàng lên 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 chấp lên chấp hoàng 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 lên จบหาเลยจบหาเลยจบหาแล้วโอ้ลุแล้วมันมุนมานเี้ยเขาแล้วจัตัวไยึไหเย็บเย็ยุกยุกกี้ยมจเออุ้ยมันจะโอ้หนโไหนสองตเนี่พอาจับยังม oh, ุนยุกยอยู่อ่ะเออมมีแล้วมียไว้ใเป็นเพเยยเลยเจอกเราตีมือกันนรเอ โป๊สองโตสองโตตีอยู่บ่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตีอยู่นี่อ๋อมาเลยเด้อพี่น้องเด้อปลาแห้งอดีกโอ้โหมันจักโตอยู่นี่นะลิลิเล่้ลงเลยผมไม่เนาะโดยไปจะไปลูกโดยไปจะไปลูกขนาดปลายหางมันยังซทำนี่เ๋อไปจะง่ายมึงพุกง่ายอยู่เลยตอนนี้มั่นใจได้เออล็อกเข้าวหนึ่งมุดอีเม้นู พ่อจะสร้างใช่ฮืออะไรเดี๋ยวจจะไปเล่นลุงเอาโฮมเราได้ลุงมันมากก็หู้พ่อผู้ไรมันหนูนี่นะหนู่หู้ก็คุดจะกระดิ่งเบอร์มันหู้มันเกี่ยวมาหนูเถิบอันนี้นะเนี่ยตัวเมี่แล้วมั้ยเถิบอันนี้ไม่สี่มันนะเนี่ยตัวนึงเอาไม่เสีเอาไม่เสียเลยะอาร์ทูนใบอาร์ทูนไว้นั่งทางนี้นะนี่แล้วก็เท่าเอาโฮมจะดีล้้ยล็อกคอเลยนะเรียบร้อยอพาร์ตเมนต์ ต้งยังาได้ยัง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 ยงยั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 ยังยังยังยัังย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 ังงยังยังงยังยังงยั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 ยัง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 ยอยยยย่นงยัััย แม่มาดคือตัวเธอย่างตัวแม่เตี้ยเปรเปเปตันะเปตัตายแล้วเน็ตปล้ข้าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น่านี่บ่หนุ่มย่งเบิ้งเบิ้งคุณนคุณาคุณนมัจะมันมันคุ้งรอล่ยังมมันแปนบ่ว่าผู้นึงจอกผู้นดูยังงี้ต สามโลสามโลมีได <laughs> uh ้น้อยเอดอะไรบา่อะไรบ้อ้าวได้แล้วเด้อได้แล้วเด้อตัวเดียวนั่นแล้วได้แล้วเด้อถ้าก้าเรามันมีไม่อ้าวได้ตัวเดียวเด้อพี่น้องได้ตัวเดียวเอาขอบอุขอบอยูพี่น้องที่เข้ามาสุมคลิปน้องพี่น้องเนาะอย่าลืกดไลค์กดแชร์กดติดตามซองไว้้เด้อพี่น้องเด้ออ้าวขอขอบใจ